วิธีทำสติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ เอาไว้ใช้เป็นสติกเกอร์ไลน์หรือจะเอาไว้ใช้เป็นสติกเกอร์ในไลฟ์สดของ TikTok ก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เขาฮิตกันมากๆ และนี่เป็นตัวอย่างงานของลูกค้าที่สั่งทำกับโมค่ะ โมทำยังไงไปดูกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โมจะขอใช้ iPad ในการทำนะคะ เพราะว่า iPad มันหน้าจอใหญ่เวลาเราทำพวกรูปสติกเกอร์แต่งรูปพวกนี้เนี่ยมันจะสะดวกกว่ามากๆค่ะ ส่วนใครที่ไม่มี iPad หรือไม่มีแท็บเล็ตไม่ต้องกังวลว่าดูแล้วจะทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องมือในแอปไม่ว่าเราจะทำผ่าน iPad หรือทำผ่านโทรศัพท์เหมือนกันค่ะสำหรับแอปที่โมจะใช้ทำนะคะ ก็คือแอปตัวเดิมเลยค่ะ ibis Paint นะคะ กดเข้าไป ไปที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ กดปุ่มบวกเพื่อตั้งค่ากระดาษได้เลย โมจะใช้ขนาด1ต่อ1นะคะ ไปที่ layer และตั้งค่าพื้นหลังเป็นพื้นหลังโปร่งใส จากนั้นมาที่ตัวกล้องค่ะ แล้วก็มาเลือกรูปภาพได้เลยสำหรับรูปนี้นะคะจะเป็นรูปที่โมได้ทำการตัดมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งโมตัดผ่านแอป Photoroom นะคะ ใครที่ยังตัดรูปด้วยแอป Photoroom ไม่เป็นสามารถกดไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยค่ะ ใครหาไม่เจอพิมพ์ว่าหาไม่เจอมาค่ะ เดี๋ยวโมทำคลิปสอนใหม่ให้ หลังจากนำเข้ารูปภาพเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ตัว T อักขระค่ะ แล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความได้เลยสำหรับข้อความนี้ที่ลูกค้าบรีฟมานะคะ ก็คือฟอนต์ตัวนี้ค่ะ ฟอนต์ตัวนี้เลย โมจะใช้วิธีการพิมพ์ทีละตัวค่ะ แล้วก็ปรับหมุนองศาตัวนี้ได้เลยค่ะ เราอยากได้ให้มันหมุนประมาณไหนเราก็ปรับได้เลยนะคะ ปรับขนาดตัวอักษรให้มีเล็กใหญ่สลับกันไปเพื่อเพิ่มความน่ารักได้ค่ะ วิธีการเปลี่ยนสีข้อความนะคะ ให้เราไปที่รูปแบบค่ะ ไปที่อักขระแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการจะเปลี่ยนได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะทำการเลื่อน layer ข้อความลงมาด้านหลังรูปภาพค่ะ เพื่อที่เราจะให้ข้อความไปอยู่ด้านหลัง จากนั้นมาที่ปุ่มบวกปุ่มนี้ค่ะ เพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่ และไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ เลือกรูปแบบ ไปที่เส้นขอบด้านนอกค่ะ เลือกสีของเส้นขอบเป็นสีขาว และมาปรับความหนาของเส้นขอบได้เลยเราก็จะได้ข้อความมาแบบนี้แล้วนะคะสำหรับรูปคนค่ะ โมก็จะใช้วิธีเดียวกันเลยนะคะ กดปุ่มบวกเพิ่ม layer มาใหม่ ไปที่ฟิลเตอร์ค่ะ เลือกเส้นขอบด้านนอก ใส่เป็นสีขาวก่อนค่ะ กดถูกต้องแล้วก็กดไปที่เส้นขอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใส่สีแดงเป็นชั้นที่2ค่ะ เราก็จะได้เป็นเส้นขอบ2ชั้นแบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะโมก็จะทำการตกแต่งด้วยการวาดรูปหัวใจนะคะ กดปุ่มบวกเพิ่ม layer มาใหม่ค่ะ จากนั้นไปที่ตัวแปรงสีค่ะ มาด้านล่างนี้เลือกแปรงเป็นปากกา marker แบบแข็ง มาที่สีตรงนี้ค่ะ เลือกสีของปากกาได้เลย โมใช้เป็นสีแดง ทำการวาดได้เลย จากนั้นค่ะโมก็จะมาเปลี่ยนสีแปรงเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็แต้มเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ โมจะชอบตกแต่งด้วยวิธีนี้นะคะ แค่นี้ค่ะเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ